วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่างูเจ้าที่เนี่ยมีจริงหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Talk Sense by Aur's Diary นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเจ้าที่จริงๆก็เหมือนกับเป็นความเชื่อเป็นวิญญาณแหละเพียงแต่ว่าคนไทยอะค่ะเขา expert หรือว่าเขา advance ขึ้นมานะคะก็คือมีคำว่างูเจ้าที่ ซึ่งเขาก็บอกว่างูเจ้าที่เนี่ยค่ะศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็บอกว่าต้องเคารพนะหรืออย่างบางคนเนี่ยค่ะบ้านอยู่ต่างจังหวัดหน่อยนะคะแล้วเดินอยู่ในบ้านหรือทำก่อสร้างอะแล้วเกิดแบบไปฆ่างูตายสักตัวเป็นงูอะไรก็ว่าไปเขาก็จะบอกว่าอุ้ยฆ่างูเจ้าที่เดี๋ยวชิบหายแน่บ้านนี้ อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะพูดกันประมาณนี้ก็เลยอยากรู้ว่างูเจ้าที่เนี่ยมีจริงหรือเปล่าแล้ว ถ้ามีจริงอ่ะทำไมต้องเป็นงู
เออเป็นคำถามที่ดีว่าอยากถามเหมือนกัน คือต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าถามอะนะ
อืม
คนโบราณนะมันมีหลายอย่างอย่างตอนพ่อหม่าม้าตาย
ค่ะ
จำได้เลย ตอนนั้นก็แปลกใจเหมือนกันนะ ที่บ้านอ่ะมันมีจิ้งจก แต่มันมีจิ้งจกที่เป็นสองหาง แล้วมีหลายตัวด้วยคือต้องบอกว่าถ้าเจอเรื่องประหลาดประหลาดในบ้านอ่ะเจอเยอะที่บ้านจ๋าตอนเนี้ย
อืม อ่า อ่า
ตอนที่ไปสร้างครั้งแรกอ่ะที่นั่นอ่ะมันเป็นสุสานมุสลิมม้าม้าจำได้เลยอันเนี้ยจำได้ประทับใจมากคือป๊าป๊าเขาก็สร้างรั้วขึ้นมาใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ขุดเจอศพ
อืม
หนึ่งศพ แล้วแมวดำมาจากไหนไม่รู้มันกระโดดอย่างเงี้ย พอแมวดำกระโดดข้ามศพอ่ะศพแม่งเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย เออมันเด้งขึ้นมาจริงพ่อหมาหมานั่งอยู่บนรั้วหล่นลงมาเลยอะคือตกใจมากอะ
โพรงแล้วเนี่ยนะ หนูหนูก็ตกใจ
ถ้าถามมามาว่างูเจ้าที่น่าจะเป็นเพราะว่าเหมือนที่ม้าเคยเล่าให้กัดฟังอะแม่ของม้ามีพ่อบุญธรรมเป็นหมองู
หมอยาเออหมองู
อ่าทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเขาตีงูอ่ะเขาเรียกงูสามตาเรียกว่าเป็น
พญางูปะ
พญางูอ่าพอกงเขา
อืม
เขาเขาฆ่าทิ้งเขาก็สับหัวแล้วเขาก็ไปตั้งไว้นอกบ้านคืนนั้นน่ะงูเป็นล้านน่ะงูแม่งมาเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วเขาก็จับใส่กรงขาย
บริวารงู จริงแล้วงูสามตามีจริง
มีจริงเขามันจะเป็นมันจะเป็นเหมือนงูเห่านี่แหละแต่มันจะมีลูกตาเพิ่มแล้วเขาก็เลยสั่งว่าห้ามตีงูเพราะถ้าเราตีผิดแล้วไปตีถูกงูแบบเนี้ยมันจะมีงูมาที่บ้านเป็นล้านเลย
อ๋อมันเหมือนกับเป็นแบบ
แค่นั้นเองเพราะว่าถ้าทำอ่ะแล้วเราไม่มีอาคมเราไม่มีอะไรป้องกันตัวแล้วอยู่ๆเราไปฆ่าเขาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆงูเป็นล้านมาบ้านเนี่ยก็ไม่ไหวนะแต่ถามว่าม้าว่ามันเป็นความเชื่อแหละที่คนส่วนใหญ่เอามาพูดว่าเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆม้ามองว่าเจ้าที่เป็นผีจะดูจะดูไฮโซและล้ำกว่าเป็นเป็นสัตว์นะ
อืม เออทำไมต้องแบบว่าทำไมต้องคิดว่าเจ้าที่เป็นงูเห่าด้วยทำไมเป็นอันอื่นไม่ได้อะ
เรื่องความคิดที่เจ้าที่เป็นงูอ่ะมันมีมานานมากแล้วนะถูกปะที่จีนก็มีที่ญี่ปุ่นก็มี
เออ ใช่เพราะว่าในอดีตอะเรามีแมวแล้วเราก็มีงูถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์
อืม
พอเขาถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อ่ะเขาก็เลยมองตรงนี้เพราะว่าอย่างอียิปต์โบราณอ่ะผู้หญิงทุกคนที่เป็นเจ้าอ่ะจะมีงูมีพิษงูอยู่
อืม
เพราะว่าอะไรเขายอมตายดีกว่าโดนโดนโดนจับ
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยความคิดของพวกเขาอ่ะพวกนี้คือเราก็ไปรับอิทธิพลเขามาแหละแล้วก็ไปบอกว่ามันจะต้องมีอย่างนี้แล้วขนาดเรื่องเจ้าที่อ่ะเจ้าที่เรายังไปรับของยุโรปมาเลย
อืม
ถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์เราจะเห็นเลยว่าบ้านเจ้าที่อ่ะจริงๆมันเกิดขึ้นที่ยุโรป
ที่เป็นศาลาน้อยๆอ่ะ
ใช่แล้วคนไทยอ่ะก็เอามาก๊อปปี้แล้วมาเปลี่ยนความเชื่อ
มามา decoration ให้มันเป็นให้มันเป็นศาลาไทยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย่
มั่วแบบโคตรมั่ว ใช
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องงูแล้วมันมีอีกความเชื่อหนึ่งเกี่ยวกับงูก็คืองูมีคู่เหมือนถ้าสมมติว่าเราไปตีเขาเนี่ยหรือว่าเราไปฆ่าเขาในอาณาเขตบ้านเราอ่ะสมมติว่าเราไปฆ่าเป็นตัวเมียตัวผู้ก็จะตามมาล้างแค้นสมมติเราไปฆ่าตัวผู้ตัวเมียก็จะตามมาล้างแค้น
อันเนี้ยต้องบอกว่ามันมีฤดูวางไข่
อือฮึ ค่ะ
ตัวเมียเขาจะออกไข่
อืม
แล้วก็จะมีลูกงูออกมาใช่ป่ะ
ใช่
แต่โดยปกติพื้นฐานน่ะเวลาตีตัวเมียแล้วมันมีงูมาก็คือมันมาออกลูก
อืม
มันก็เลยมีงูมาเรื่อยๆแล้วเวลาเขาเจอเขาไม่ได้เจอตัวเดียวเขาเจอหลายๆตัว
อืม
เยอะอย่างอย่างที่หมู่บ้านอ่ะแล้วมันจะมีงูเห่ามาออกไข่
ใช่
แล้วพอจับตีตัวแม่ได้อ่ะเดี๋ยวอีกไม่นานอ่ะ
มันก็จะมีตัวอื่น
มันก็มาเต็มเลย
มาไข่
คือเพราะมันมันฟักแค่นั้นเองจริงๆไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าตัวผู้ตัวเมียมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่างูมันไม่ได้มีคู่แค่ตัวผู้ตัวเดียว
วิธีแก้ปัญหาของนนท์คือ
กินมันเข้าไป
นนท์ทำอะไรกับงูตัวนั้นงูเห่า
ผัดเผ็ด
อันนี้เรื่องจริงไม่จริงหนังนะวันนั้นก็ไปทำผมอยู่ทำสีผมอยู่นนท์ไลน์มา
อ่า
ใช่
ตึ้งอุ๊ยพี่เซมบอกว่างูเข้ามานนท์ไปจับงูก่อนนะมันก็จับงูจับงูเสร็จแล้วได้งูเห่ามาถ่ายรูปมาเดี๋ยวนนท์ไปโรซี่ก่อนนะให้คนงานที่แบงค์ผัดเผ็ดให้ กลับมาบ้านที่เราไปทำสีผมกันอะกลับมาบ้านสามทุ่มนั่งรออยู่ที่ห้องครัวกัดชิมกัดชิม
นี่ยังดีนะ นี่ดีนะเป็นนนถ้าเป็นแม่หมาม้าเขาทำไงว่าจำได้เลยงูเห่าเขาเรียกงูเห่าดอกจัน
อืม
ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่าตัวใหญ่มากอะ
อืม
แล้วจ๋าจับได้วิธีที่จ๋าทำคือเอาเชือกผูกคอห้อยไว้ก็เอามีดมีดอะมีดเขาอะกรีด แล้วก็หยิบดีงูมาแล้วก็กิน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยงูไป เนื้อที่กรีดอะมันติดกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ยแล้วเขาก็ปล่อยให้มันเลื้อยไปแล้วกูก็ถามเขาว่า
หรือกี่แหละ
มึงเพิ่งผ่าปล่อยไปมันก็ตายอยู่ดีทำไมไม่เอามาแดกเขาบอกว่ามึงเห็นไหมว่ามันตายยัง ยังไม่ตายเว้ยแล้วมันก็เลื้อยไปได้จริงๆด้วยคือแบบ
ตรงนั้นพอดีอะนะ
เออคือแบบ
อี พี นี้นะคะจริงๆได้ความรู้มากกว่าเจ้าที่ด้วยแต่เป็นเรื่องงูจริงๆมันก็คือความเชื่อที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นกุศโลบายที่คนโบราณพูดคือ
ใช่ใช่
ถ้าคนโบราณพูดว่าอย่าตีงูนะเดี๋ยวมันมาวัยรุ่นก็จะไม่เชื่อหรอกแต่ถ้าพูดเรื่องเจ้าที่ปุ๊บก็จะแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็จะมีความ
ใช่ถูกใช
กลัวนิดนึงนะคะก็ถ้าเจองูในบ้านก็มันก็มีหน่วยจับงูก็เรียกเขามาจับไปก็ได้ไม่ต้องไปทำอะไรเขาหรอกคือถ้า
่ ใช่ ถูกต้อง
คือถ้าคุณไม่มีความรู้ไม่มีแบบไม่กล้าจับหรือว่าคุณไม่ได้เรียนมาอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าไปยุ่งกับเขาเรียกคนที่เขามีความรู้หรือมีความเชี่ยวชาญเข้ามาดีก่ว่านะคะ
อืม ใช ได้